ข่าวกิจกรรมประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ จันทบุรี โดยนายกิติศักดิ์แก้วหล่อ และนายสราวุธจุ ติ เดินทางไปจัดนิทรรศการ พร้อมแนะแนวการศึกษา หลักสูตรระดับปริญญาตรี และโครงการสัมฤทธิบัตร ให้กับนักเรียนมัธยมศึกษาในกิจกรรม Open Mind เปิดใจสู่รั้วมหาวิทยาลัย ณ โรงเรียนเมืองพัทยา เจ็ด ในช่วงเช้า และโรงเรียนโพธิสัมพันธ์พิทยาคารในช่วงบ่าย วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ จันทบุรี ร่วมกับศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ นครสวรรค์ จัดโครงการลดการลาออกกลางคัน กิจกรรมส่งเสริมความสำเร็จของนักศึกษา ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Microsoft Teams ติวเข้มชุดวิชาไทยศึกษา หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง โดยวิทยากร ผู้ช่วยศาสตราจารย์วสันต์ รัตนโภคา ให้กับนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ ชุดวิชา โดยชุดวิชา หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สาม ทักษะชีวิต โดยอาจารย์ดรปุณธรีสันติสุภาพ ชุดวิชา หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรลักษมีนวมถนอม คีมูระ ชุดวิชา หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง สังคมมนุษย์ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสรายุทธยากร และชุดวิชา หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมเพื่อชีวิต โดยรองศาสตราจารย์ดรพงษ์พันธ์ เทียฮิรัน วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ จันทบุรี โดยนายณรงค์ศักดิ์หมวกหมื่นวัย นางสาวทิติมานันทวิสาร นายถาปกรณ์นาคปทุมมา และนายสราวุธ จุติ เดินทางไปจัดนิทรรศการพร้อมแนะแนวการศึกษา หลักสูตรระดับปริญญาตรีโครงการสัมฤทธิบัตร ให้กับนักเรียนมัธยมศึกษา ในกิจกรรม Dream Catcher Navigation สร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้สู่เส้นทางแห่งอนาคต ณ ห้องนงนุชเทรดิชั่นฮอลล์สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ จันทบุรี ให้บริการเช่าใช้ห้องประชุมใหญ่ให้กับมูลนิธิสุภนิมิตแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมปิดโครงการเยาวชนสร้างสรรค์ สร้างสิ่งแวดล้อม ส่งต่ออย่างยั่งยืน โดยนำเสนอผลงานผลิตภัณฑ์ของเยาวชน มีการจัดบูธนิทรรศการ โดยกิจกรรมในครั้งนี้มีคณะครูนักเรียนและเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิสุภนิมิตเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า สองร้อย คน ศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ.จันทบุรี จัดสอบตามความพร้อมของนักศึกษารายบุคคลด้วยคอมพิวเตอร์ Walk-in Exam ให้กับนักศึกษาที่ลงทะเบียนภาคการศึกษาที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และผู้เรียนโครงการสัมฤทธิบัตรรุ่นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก โดยจะสอบวันที่ หนึ่ง วันที่ เจ็ด วันที่ แปด วันที่ สิบห้า และวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้สนใจสมัครสอบจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ราย เข้าสอบจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รายสอบผ่านจำนวน หกสิบห้า ราย และรอผลสอบอัตนัยจำนวน แปด ราย เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ.จันทบุรี ออกหน่วยให้บริการการศึกษา รับสมัครนักศึกษาใหม่ภาคปลายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการสัมฤทธิบัตร รับลงทะเบียนเรียน และให้คำปรึกษาการเรียนของมสธ.ในเขตพื้นที่ดังนี้วันที่สองห้องสมุดประชาชนจังหวัดสระแก้ว และวันที่สามห้องสมุดประชาชนอำเภออรัญญประเทศ โดยนายณรงค์ศักดิ์หมวกหมื่นวัย วันที่สี่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดตราด โดยนางสาวทิติมานันทวิสาร วันที่เจ็ดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอสัตหีบ วันที่แปดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอบางละมุง โดยนายกิติศักดิ์แก้วหล่อ และนางสาวปุณภาเพชรขัน วันที่แปดวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว โดยนางสาวทิติมานันทวิสารและนายณรงค์ศักดิ์หมวกหมื่นวัย วันที่สิบสี่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดชลบุรี วันที่สิบห้าห้องสมุดประชาชนอำเภอศรีราชา โดยนายกิติศักดิ์แก้วหล่อและนางสาวปุณภาเพชรขัน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม